La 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 la.
สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูปุยเช่นเคยนะคะ และคุณครูปุยมีกิจกรรม โยคะท่านกกระจอกเทศนะคะ มาฝากเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมความพร้อมของร่างกายกันเลยนะคะ ให้เด็กๆยืนตัวตรงกำหนดลมหายใจเข้าออกนับ หนึ่งถึงสิบ ทำตามครูปุยเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เมื่อเด็กๆเตรียมพร้อมร่างกายกันแล้ว เราไปทำโยคะท่านกกระจอกเทศกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งให้เด็กๆยืนตัวตรง นำมือทั้งสองข้างจับกันไว้ที่ด้านหลัง เหมือนครูปุยเลยนะคะ แล้วค่อยๆยืดอกขึ้นหลังตรง ปุยเลยนะคะ แล้วยืนอยู่ในท่านกกระจอกเทศนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และกลับมาสู่ท่าเดิม เด็กๆทำพร้อมกับคุณครูปุยอีกสองรอบนะคะ นำมือทั้งสองข้างจับกันไว้ที่ด้านหลัง เหมือนครูปุยเลยนะคะ แล้วค่อยๆยืดอกขึ้นหลังตรง ปุยเลยนะคะ แล้วยืนอยู่ในท่านกกระจอกเทศนับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วกลับมาสู่ท่าเดิม เด็กๆทำพร้อมกับคุณครูปุยอีกสองรอบนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับกิจกรรมโยคะท่านกกระจอกเทศ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ระหว่างที่เด็กๆทำกิจกรรม รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอนำมาฝากคุณครูและเพื่อนๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครูปุยขอตัวลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ